กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพบเจอกันทุกทุกวันนะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนแอดมินลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับแอดชวโรจน์นะครับแอดชวโรจน์นะครับชุดเต็มสามตัวบนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ยาวๆเลยนะครับ หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้านะครับสามตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับท่านผู้ชมให้หลักศูนย์มานะครับ เด่นศูนย์นะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดชวโรจน์นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ แปะประมาณนี้นะครับแต้มสิบหน่วยนะครับ แปะประมาณนี้นะครับ งวดนี้ให้หลักแปดหลักเก้านะครับเด่นให้หลักแปดรองให้หลักเก้านะครับเด่นนะครับ ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ เก้าเก้า ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ เก้าเก้า ลองนะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก สี่ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สามหก สี่ห้า กลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมแต้มสิบหน่วยนะครับแปะประมาณนี้นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะครับ แอท เค อี เก้ นะครับ แอท เค อี เก้ นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหก หลักเจ็ดหลักห้าหลักแปด หลักหกหลักเจ็ดหลักห้าหลักแปด หลักหกหลักเจ็ดหลักห้าหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอท เค อี เก้ นะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับหมันหมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคน รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ